สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ
เกิดเหตุระทึกรถบรรทุกน้ำมันมาเต็มลำเกิดไฟไหม้ที่บริเวณล้อหน่วยกู้ภัยและดับเพลิงเร่งฉีดน้ำสกัดหวั่นเหตุลุกลาม นายอำเภอพบพระนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวะเล่เปิดอาคารเรียนโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลวะเล่ด้วยงบประมาณการก่อสร้างเกือบหกล้านบาทพัฒนาการศึกษารองรับ เอ อี ซี เขตเศรษฐกิจพิเศษตาก บรรยากาศการรับเสื้อเข็มกลัดและสายรัดข้อมือพระราชทานปั่นเพื่อพ่อจังหวัดตากเป็นไปอย่างคึกคัก
เกิดเหตุระทึก รถบรรทุกน้ำมันมาเต็มลำเกิดไฟไหม้ที่บริเวณล้อหน่วยกู้ภัยและดับเพลิงเร่งฉีดน้ำสกัดหวั่นเกิดเหตุลุกลามค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้รับแจ้งเหตุรถบรรทุกน้ำมันเกิดไฟไหม้จอดอยู่บริเวณหน้าสนามบินแม่สอดจึงได้เร่งประสานหน่วยดับเพลิงท่าสายลวดและหน่วยดับเพลิงเทศบาลนครแม่สอดพร้อมหน่วยกู้ชีพกู้ภัยท่าสายลวดกู้ภัยแม่ปะกู้ชีพโรงพยาบาลนครแม่สอดอินเตอร์เข้าช่วยกันระงับเหตุก่อนที่จะเกิดเหตุรุนแรงลุกลามมากยิ่งขึ้นโดยที่เกิดเหตุเป็นบริเวณหน้าสนามบินแม่สอดในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกน้ำมันเต็มลำหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดเก้าแปด นครสวรรค์โดยมีนายสงครามใหม่กันเป็นผู้ขับขี่จากการสอบถามผู้ขับขี่ทราบว่ารถคันดังกล่าวกำลังจะนำน้ำมันมาส่งในพื้นที่อำเภอแม่สอดโดยใช้เส้นทางสายตากถึงแม่สอดเป็นประจำแต่ครั้งนี้อาจจะเกิดเหตุขัดข้องจากระบบเบรกจึงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาได้ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า รถบรรทุกน้ำมันคันดังกล่าวเกิดไฟไหม้บริเวณล้อด้านหลังของตัวรถ พอมาถึงที่เกิดเหตุ คนขับรถก็ได้ลงมาดู และเมื่อเห็นว่ามีไฟกำลังลุกไหม้ จึงได้นำถังดับเพลิงที่มีอยู่ในรถนำมาดับไฟสกัดไว้ก่อน แล้วจึงเร่งประสานขอให้หน่วยดับเพลิงเข้ามาฉีดน้ำเพื่อให้ไฟดับสนิทในเวลาต่อมา ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เร่งรุดลงพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อควบคุมการทำงาน และเร่งนำปัญหาการจอดรถบริเวณริมถนนสายแม่สอดถึงท่าสายลวด ซึ่งปกติจะมีรถบรรทุกสินค้า รถบรรทุกน้ำมัน และรถบรรทุกก๊าซอันตราย จอดริมถนน จนประชาชนหวั่นเกิดปัญหาร้ายแรงขึ้น โดยครั้งนี้จะได้นำรายงานแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาในระยะยาวต่อไป
อืม ควันยังขึ้นอยู่เลย พี่อนันต์ สวัสดีค่ะ เพื่อความมั่นใจเนาะฉีดให้มันแน่ๆเนาะ เห็นว่าไหม้ตั้งแต่ก่อนเข้าแม่สอดมาแล้วใช่ไหมคะพี่เขาบอกเมื่อกี้เนี่ย
เออก็บอกว่ามันมันมีกลิ่นมันไหม้มาของมาจอดแล้วก็แจ้ง
อ๋อ
เดี๋ยวดีดับเพลิงอยู่ใกล้เอามาไว้
ดีหน่อยเนาะ โอ้โหควันยังขึ้นอยู่เลยอะ
ยังไอ้ล้อนี่มันยังไหม้อยู่
อ๋อ โอ้อันตรายนะเนี่ย
แต่ถึงให้เอาหัวออกมาก่อนไงมัน
ใช่ใช่มันใกล้ถังน้ำมันมากเลยอะ
ไม่ไม่เอาหัวออกมา
อันตรายนะคะ ไหมคะ
ครับไม่ว่าไม่ถ้าเบรกมันไม่ไหม้มันไหม้ยางไง
ไหม้ตัวยางเลย
ยางยางนี่ระเบิดสองเส้นเลยครับ
อ๋อ
เส้นในเฉพาะ
ที่สเปรย์นี่สเปรย์ครับ
สเปรย์ของใครอะคะ
อะไรนะ
ตัวสเปรย์ของใครคะของรถเองอ๋อ
สเปรย์ของรถนะครับ รถ
ชุมชนอิสลามจัดบรรยายศาสนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่อาคารการเคหะชุมชนอิสลาม เขตเทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตากร่วมกับคณะกรรมการชุมชนอิสลาม จัดอบรมบรรยายศาสนาอิสลามเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบแปด พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายดำรงการำคาญ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตาก นายชิดขันแก้ว ประธานชุมชนอิสลาม นายประเสริฐมากศรี หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนอิสลาม และผู้ให้ความสนใจเข้ารับการอบรมกว่า สามสิบ คน การจัดการอบรมบรรยายศาสนาในครั้งนี้ ได้มีการจัดการอบรมในทุกๆวันอาทิตย์เวลา สิบสี่ นาฬิกา เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมีพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา และให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีทัศนคติที่ดี ศรัทธาในหลักธรรมคำสอนอย่างซาบซึ้ง และมีความจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้ฝึกเป็นผู้นำในการปฏิบัติตน สำหรับการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถนำความรู้ความเข้าใจ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หลังจากผ่านการฝึกอบรมแล้ว และเพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้มีจิตสำนึกในการทำความดี ตามแนวทางหลักธรรมคำสอน เพื่อนำไปสานต่อในชุมชน ชีวิต สังคม หลังจากผ่านการฝึกอบรมแล้ว
นายอำเภอพบพระ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวะเล่ เปิดอาคารโรงเรียน อนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลวะเล่ ด้วยงบประมาณการก่อสร้างเกือบ หก ล้านบาท พัฒนาการศึกษารองรับ เอ อี ซี เขตเศรษฐกิจพิเศษตาก
ส่วนราชการครูนักเรียนและชาวบ้านร่วมใส่บาตรอาหารแห้ง พระภิกษุสงฆ์และเวลาต่อมานายชัฒนาถเทียนขาวในอำเภอพบพระ เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ และเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา นายชัฒนาถเทียนขาวในอำเภอพบพระ ประธานเปิดกรวยถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ เปิดป้ายอาคารเรียนโรงเรียนอนุบาล องค์การบริหารส่วนตำบลวะเล่ โรงเรียนอนุบาล องค์การบริหารส่วนตำบลวะเล่ เริ่มจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันมีข้าราชการครูเจ็ดอัตรา ครูอัตราจ้าง หนึ่งอัตรา นักการภารโรง หนึ่งอัตรา นักเรียนมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน เป็นชาย ห้าสิบแปด คน หญิง แปดสิบ คน สำหรับปีนี้ได้รับงบอาคารเรียนอนุบาล ขนาดความกว้าง ยี่สิบสอง เมตร ยาว สามสิบหก เมตร สูง สาม เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร หรือมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า เจ็ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตร งบประมาณ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท และมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ปลูกต้นอินทนิล ชมการแสดงของเด็กนักเรียน และสมาชิกสภาจังหวัด มอบอุปกรณ์การเรียน มอบผ้าห่ม และเป็นตัวแทนองค์การบริหารส่วนจังหวัด มอบคอมพิวเตอร์ ให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาล องค์การบริหารส่วนตำบลวะเล่ ณ โรงเรียนอนุบาล องค์การบริหารส่วนตำบลวะเล่ บ้านทรัพย์เจริญ ตำบลวะเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ในครั้งนี้ได้มีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมแสดงความยินดีกว่า สามร้อยห้าสิบ คน
อำเภอพบพระประชุมเตรียมงานพิธีถวายดอกไม้จันทน์บำเพ็ญกุศลถวายพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และจัดเตรียมจังหวัดเคลื่อนที่ในพื้นที่อำเภอพบพระค่ะ
นายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระมอบหมายให้ นายฉลองชัยอารามรุ่งโรจน์ ปลัดอาวุโสอำเภอพบพระ เป็นประธานการประชุมเตรียมงานพิธีถวายดอกไม้จันทน์ของประชาชนในส่วนภูมิภาค การบำเพ็ญกุศลถวายพระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พร้อมเตรียมการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดตาก ณ บริเวณท่าข้ามบ้านวาเล่ ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยมีกำหนดการบำเพ็ญกุศล ถวายพระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในพิธีถวายดอกไม้จันทน์ในส่วนภูมิภาค ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดราชเจริญธรรมหมู่ที่ หก บ้านเสรีราช ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป และกำหนดการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดตาก ณ บริเวณท่าข้ามบ้านวาเล่ ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที โดยนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดงาน พร้อมทั้งเยี่ยมหน่วยงานที่มาร่วมออกหน่วยบริการ และพบปะเยี่ยมเยือนประชาชน เพื่อรับฟังปัญหาความต้องการความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชน
บรรยากาศการรับเสื้อเข็มกลัดและสายรัดข้อมือพระราชทาน ปั่นเพื่อพ่อจังหวัดตากเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
ที่หอกิตติคุณอำเภอเมืองจังหวัดตาก ประชาชนชาวจังหวัดตาก ทยอยเดินทางมาลงทะเบียนเพื่อรับเสื้อ เข็มกลัด และสายรัดข้อมือพระราชทานกันเป็นจำนวนมาก ทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก โดยมีนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธี และร่วมเป็นสักขีพยาน การรับมอบเสื้อ เข็มกลัด และสายรัดข้อมือพระราชทานในครั้งนี้ ทั้งนี้จังหวัดตากมีผู้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อจำนวน สี่พันหกร้อยสามสิบสาม คน และคาดว่าในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งเป็นวันปั่นจริง จะมีผู้มาลงทะเบียนและร่วมกิจกรรมเพิ่มอีก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้เตรียมเสื้อไว้ ให้ผู้ที่มาลงทะเบียนร่วมกิจกรรมเพิ่มเติมอีก หนึ่งพัน ตัว และในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้า นาฬิกา จังหวัดตากกำหนดซ้อมจัดกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อแบบเสมือนจริง โดยได้ประกาศแจ้งเชิญชวนทุกช่องทาง ให้พี่น้องประชาชนมาร่วมกิจกรรมซ้อมใหญ่ในครั้งนี้
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะ ในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวกันได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ